Line Integral กำหนดให้ C เป็นส่วนของเส้นตรงจากจุด ห้า หก ไปยังจุด สิบสอง สิบ และให้ f x y เท่ากับ สี่สิบแปดลบ x ลบ y อ่า ตอนนี้เราให้จุด ห้า หก ตรงนี้เป็นจุด A แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็น B นะ สมาชิกของจุด ตอนนี้เราจะแทนมันด้วย x a แล้วก็ y a นะ สำหรับจุด A แล้วก็แทนตรงนี้ด้วย x b กับ y b เป็นสมาชิกของจุด B f x y เท่ากับ สี่สิบแปดลบ x ลบ y อันเนี้ยมันเป็นพื้นผิว ซึ่งอันนี้มันก็คือเป็นผิวระนาบ เราอาจจะเขียนเป็น z เท่ากับ สี่สิบแปดลบ x ลบ y ก็ได้นะ z มันเท่ากับ f x y ข้อที่หนึ่ง เราจะวาดกราฟนะพื้นที่ที่อยู่ใต้ surface f x y ตาม curve C อ่ะเดี๋ยวเราวาดกราฟนะนี่แกน x y แล้วก็ z นะก่อนอื่นเราจะลงจุดตัด จุดตัดแกน x แกน y แกน z เนี่ยเราดูจากสมการนี้ได้เลยนะหลักการเนี่ยเหมือนกับที่เราเคยดูกันมา คือจุดตัดแกน x แทน y กับ z เป็นศูนย์ซึ่งในที่นี้เราก็ได้ สี่สิบแปด ศูนย์ ศูนย์ จุดตัดแกน y แทน x กับ z เป็นศูนย์ได้จุดตัดคือ ศูนย์ สี่สิบแปด ศูนย์ แล้วก็จุดตัดแกน z แทน x กับ y เป็นศูนย์นะได้ ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด จากนั้นเราลากเส้นนะเพื่อที่จะสร้างเอ่อเพื่อที่จะวาดสมการระนาบอ่าได้ประมาณนี้ แล้วก็วาด curve C ที่อยู่ด้านในนะคือมันจะมีแผ่นระนาบปิดอยู่เนาะอ่ะลงจุดนะจุดจุด A จุด A เนี่ยห้า หก อันนี้เราประมาณแล้วนะ x ห้า y หกนะก็ประมาณนี้ แล้วก็จุด B สิบสอง สิบ x เป็นสิบสอง y เป็นสิบ อืม จากนั้นเราก็ตั้ง เดี๋ยวจะวาดเส้นตรงนะตั้งขึ้นไป อืม โอเค นะ ประมาณนี้ ต่อมาข้อสอง ข้อสอง เป็นการหาสมการอิงตัวแปรเสริมของ curve C นะ เราใช้สูตรเดิม นั่นก็คือ xt เท่ากับ xa บวกกับ xb ลบ xa แล้วก็คูณ t yt ก็เท่ากับ ya บวก yb ลบ ya คูณกับ t นะ เราแทนค่าได้เลย จากตรงนี้ xa เนี่ยเป็น ห้า บวกกับ xb ก็คือ สิบสอง ลบ xa นะ สิบสอง ลบ ห้า คูณ t เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ ห้า บวก เจ็ด t ต่อมา yt เท่ากับ ya ya ของเราเป็น หก บวกกับ yb ลบ ya ก็คือ สิบ ลบ หก คูณ t นะ ได้ หก บวก สี่ t นะ เพราะงั้นตอนนี้เราได้สมการอิงตัวแปรเสริมละนะนั่นก็คือ xt เนี่ยเท่ากับ ห้า บวก เจ็ด t yt เท่ากับ หก บวก สี่ t ช่วง t จาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะ ตอนนี้ curve C เนี่ยเป็นส่วนของเส้นตรงนะ ต่อมาข้อสาม เป็นการหา line integral ของ fxy บน curve C ตาม curve C นะ เราใช้สูตรได้เลยค่ะ ใช้สูตรได้เลย นั่นก็คือ integrate Function fxy ตาม curve C นะ ตัวนี้เท่ากับ integrate f x t y t นะ x t y t แล้วก็คูณกับ square root dx by dt กำลังสองบวก dy by dt กำลังสองแล้วก็ dt อืม นะ โดยที่ขอบเขต integrate เนี่ยจาก A ถึง B อ่ะ เรามาดูองค์ประกอบแต่ละตัว นะ ตัวแรกก็คือตัว f x t y t f x t y t ก็คือจาก f x y เริ่มต้นเนี่ย เราแทน x ด้วย x t แทน y ด้วย y t นะ สี่สิบแปด ลบ x x t เราเป็น ห้า บวก เจ็ด t ลบ y t y เป็น หก บวก สี่ t ต้องใส่วงเล็บไว้ก่อนนะ ย้ำนะ ต้องใส่วงเล็บไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ข้างหน้าเป็นลบ มีผลนะ เครื่องหมาย นะ จากตัวนี้ถ้าเกิดเรากระจายลบก็จะเป็น สี่สิบแปด ลบ ห้า ลบ เจ็ด t ลบ หก ลบ สี่ t ตัวเลขบวกลบกัน แล้วก็ตัวที่ติด t ก็บวกลบกัน นะ เพราะงั้นตัวนี้ สี่สิบแปด ลบ ห้า ลบ หก ได้ สามสิบเจ็ด นะ ลบ เจ็ด ลบ สี่ ตัวนี้ก็เป็นลบ สิบเอ็ด t อ่ะ นะ อันนี้ตัวแรก ตัวอื่น นะ ตัวอื่นที่เราจะต้องหาขึ้นมาก่อนก็คือ dx by dt เอามาจากตรงไหน เอามาจากค่า x เนี่ย ของสมการอิงตัวแปรเสริม อ่ะ เขียนอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็คือ ห้า บวก เจ็ด t เทียบ t นะ ปรากฏว่าได้ เจ็ด แล้วก็ dy by dt นะ ตัวนี้ y เนี่ยก็คือ yt เนี่ยที่เป็นสมการอิงตัวแปรเสริม หก บวก สี่ t by dt นะ diff เทียบ t ตัวนี้ได้ สี่ โอเค ตอนนี้องค์ประกอบครบ นะ แทนเข้าไปในสูตรได้เลย นะ ตอนนี้ก็จะเป็น integrate เนี่ย ขอบเขตคือจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง f x t y t ของเราคือตัวนี้ ใส่วงเล็บนิดหนึ่ง สามสิบเจ็ด ลบ สิบเอ็ด t แล้วก็คูณกับ square root dx by dt ของเราคือ เจ็ด นะ นี่ เจ็ด กำลังสอง บวกกับ dy by dt dy by dt ของเราได้ สี่ นะ สี่กำลังสอง แล้วก็ dt จากตรงนี้เราสามารถกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะ กดเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ย ปรากฏว่าได้คำตอบ สองร้อยห้าสิบสามจุดเก้าหกหนึ่ง